สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Angale Tarot นะคะ หรือหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านคำพยากรณ์นะคะ ดวงประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 21 นะคะ พฤษภาคมนะคะ พศ 2564 นะคะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการแก้ไขในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทนะคะ ID Line Facebook ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม พศ 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรบ้าง เด็กถือไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการเดินทางนะคะ The Sun นะคะ มีโชคกับเด็ก มีโชคกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์นะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะ บรรเจิดเลยทีเดียวนะคะ The Sun ขึ้นมานะ5ถ้วยนะคะ อย่ามัวแต่นอย อย่าน้อยใจ อย่ากังวลใจนะคะ อย่าทุกข์เกิดจนเกินไปนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่า5ถ้วยบางครั้งนะคะ คนวันอาทิตย์อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าคิดถึงอดีต คิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ คิดถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมารวมถึงคิดถึงใครบางคนที่อาจจะจากไปนานแล้วด้วยนะคะ การงานโดยภาพรวมเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ การค้าการขายมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ ยังมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ รวมถึงคนวันอาทิตย์นะคะ การเงินนะคะ ก็เรียกว่ามีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆนะคะ บุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ คนวันอาทิตย์มีโชคกับเด็กนะคะ มีโชคจากกุมารนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ5ถ้วยมีบ้างนอยกันงอนกันนะคะ หรือว่าไม่เข้าใจกันในช่วงนี้นะคะ ด้วยสภาวะด้วยหน้าที่ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะห่างเหินกันมากจนเกินไปนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วนะคะ หมอฟ้ายังมองว่าความรักของคนวันอาทิตย์ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมีรักดีๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ใครบางคนยังรอคอยความรักครั้งเก่าๆอยู่เลยนะคะนะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนสายตาด้วยนะคะ การปวดช่วงบ่าช่วงต้นคอนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอาทิตย์นะคะ8ถ้วย ช่วงนี้ดูเหมือนใครบางคนนอนดึกๆดื่นๆนะคะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำนะคะ8ถ้วยนะ ก็เรียกว่า ใครบางคนอาจจะทำงานเข้ากะด้วยนะคะนะแปดถ้วยนะคะบางอารมณ์ก็รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะ คนวันอาทิตย์วันนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะมันอยู่ในสภาวะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนอยๆอ่ะ ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะขยันหรือว่าจะขี้เกียจดีนะคะอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าบางคนอยู่ในสภาวะของความเครียดนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะถ้าถามถึงโชคลาภนะคะตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากเด็กนะคะรวมถึงถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีก็จะมีเลข1มีเลข9แล้วก็เลข5นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรคนวันจันทร์เด็กถือดาบกังวลใจสับสนว้าวุ่นใจนะคะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะอย่าเหวี่ยงอย่าวีนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะเก้าถ้วยนะคะก็เรียกว่าสภาวะวันนี้เนาะอะไรมันได้มาไม่ค่อยจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะมันก้ำกึ่งครึ่งครึ่งกลางๆนะคะอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิดแล้วก็หวังเอาไว้นะคะสี่ถ้วยนะคะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจนะคะคนรอบข้างนะคะมักจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้นะคะวันนี้คนวันจันทร์อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าใครพูดจาอะไรก็ไม่เข้าหูนะมันหงุดหงิดไปหมดนะคะควบคุมในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนี่อยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากินเก่งทานเก่งยิ่งเครียดยิ่งกินนะยิ่งเครียดยิ่งใช้เงินนะคะก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้ใครบางคนอาจจะ กังวลเนาะกลัวจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะเรียกว่าค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆมันรายจ่ายมันมากกว่ารายรับนะ บางคนช่วงนี้อาจจะหมดไปกับบุตรบริวารลูกหลานนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะระหองระแหงง้องแง้งกันนะคะรักๆเลิกๆพอแงแม่งอนกันอยู่นะคะในช่วงนี้นะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะก็เรียกว่ายังไม่มีดวงของการเลิกราหย่าร้างกันนะคะแต่มีบ้างนะคะงอนกันนอยกันนะคะในช่วงนี้รวมถึงนะคะใครบางคนต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้าด้วยนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันจันทร์นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุของแหลมของมีคมนะคะรวมถึงมักจะเกี่ยวข้องกับระบบท้องระบบลำไส้นะคะนะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนปวดท้องปวดประจำเดือนนะคะกินทานอาหารไม่ค่อยจะเป็นเวลานั่นเองนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันจันทร์นะคะเด็กถือถ้วยนะคะก็เรียกว่ามีโชคลาภเข้ามาเหมือนกันนะคะพอได้ค่าขนมนะคะเด็กขอโทษนะเด็กถือเหรียญนะคะเด็กถือเหรียญมีโชคลาภเข้ามานะคะพอได้ค่าขนมนะคะรวมถึงคนวันจันทร์นะต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะในช่วงนี้นะบางครั้งใจใหญ่ใช้เงินเกินตัวนะคะคนวันจันทร์ทำคุณขนไม่ขึ้นนะคะมีโชคกับเด็กมีโชคจากกุมารนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะมีสี่ถ้วยอย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะคะ รวมถึงคนวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับเด็กนะเด็กพิการเด็กยากไร้เด็กกำพร้านะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะหรือใครบางคนนะคะเช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะมีเลข0นะคะมีเลข9แล้วก็เลข1นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะจ๊ะ ต่อไปมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไรนะจ๊ะคนวันอังคารเด็กถือเหรียญนะคะมีดวงของการได้รับข่าวดีนะคะเด็กถือเหรียญนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าการค้าการขายยังพอมีรายได้เข้ามานะคะต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะ Temperance นะคะมีโอกาสดีๆจะได้รับข่าวดีนะคะรวมถึง Temperance ก็อาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะในวันนี้8เหรียญยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะรายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ตัวเราบางครั้งต้องรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับสภาวะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าโดยภาพรวมยังเป็นความรักที่ดีนะคะมีบ้างนะคะงอนกันนอยกันระหองระแหงงองแงงรักรักเลิกเลิกนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเรียกว่าเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะคนโสดนะคะคนโสดดูเหมือนช่วงนี้นะคะจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะเรียกว่าจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันอังคารต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินการทรงตัวนะคะระบบปอดระบบขอโทษนะระบบน้ำในร่างกายนะคะการเป็นเหน็บชาการเป็นตะคริวด้วยนะคะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะหรือที่เขาเรียกกันว่าโรคน้ำในหูไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอังคารนะคะสามดาบนะคะอย่าเหวี่ยงอย่าวีนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะสภาวะสถานการณ์นะคะสิ่งรอบข้างในวันนี้อาจจะสร้างความหงุดหงิดใจให้กับตัวเราได้นะรวมถึงสามดาบอาจจะมีคำพูดนะคะที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันการพูดจาเหน็บแนมกันนั่นเองนะคะก็เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะสามดาบระวังมันจะเฉียดนะคะหรือถ้ามีในเรื่องของตัวเลขอย่าลืมสลับไปสลับมาให้ดีนะคะมีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข1มีเลข4นะคะ แล้วก็เลข8นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันพุธจะได้ไพ่อะไรคนวันพุธ2ดาบนะคะ2ดาบวันนี้จะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารนะคะออนไลน์สื่อโซเชียลนะคะนะหรือเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานนะคะช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมให้ต้องเสียเงินนะคะ Chariot นะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะรวมถึงนะคะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะการค้าขายในโลกออนไลน์นั่นเองนะคะคิงไม้เท้าการจัดการการวางแผนงานสิ่งต่างๆนะคะหน้าที่การงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดีนะคะใครที่ตกงานว่างงานอยู่มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะรวมถึงนะคะการงานนะคะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดทัศนคติความคิดเห็นที่อาจจะขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ดูเหมือนคนวันพุธนะ ใครบางคนกำลังมองในเรื่องของโทรศัพท์ใหม่โน้ตบุ๊กใหม่นะคะ รวมถึงรถยวดยานพาหนะก็ได้ด้วยนะในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะ การซื้อขายกันเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องซ่อมนะคะ ให้ต้องเสียเงินหมดไปกับรถหมดไปกับโทรศัพท์ด้วยนะ ก็เรียกว่าคนวันพุธการเงินไม่ติดขัดนะคะ ยังมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ดูเหมือนความรักของคนวันพุธจะระหองระแหงง้องแง้งกันนะคะนะความรักดูเหมือนมันห่างเหินหมางเมินนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยสภาวะด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบนั่นเองนะคะทำให้ความรักช่วงนี้มันดูห่างๆกันไปนิดนึงนะคะสำหรับคนวันพุธนะจ๊ะส่วนคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะจ๊ะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะ คนวันพุธต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะ การเจ็บตามเนื้อตามตัวด้วยนะจ๊ะมาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพุธนะคะห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าก็เรียกว่าวันนี้นะคะ มีปัญหามีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามารุมเร้านะคะทำอะไรก็ดูเหมือนจะแบบติดติดขัดขัดไปหมดเลยนะห้าไม้เท้าจะทำอะไรก็ต้องมีในเรื่องของการที่แบบแข่งขันนะคะ แย่งชิงกันนะคะ ในวันนี้ก็เรียกว่าอาจจะเหนื่อยกับงานนิดนึงรอบคอบในเรื่องของเอกสารนะคะระมัดระวังมันอาจจะตกหล่นหรือว่าสูญหายได้นะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลข2มีเลข7แล้วก็เลข1นะคะสำหรับคนวันพุธนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะ มาดูนะคะ คนวันพฤหัสได้ไพ่อะไร คนวันพฤหัส The Lover การพูดคุยการติดต่อการเจรจาการค้าขายประสบผลสำเร็จดีจะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึง The Lover นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของงาน PR งานประชาสัมพันธ์การเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนนะคะ เรียกว่าคนวันพฤหัสมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะคะ6ถ้วยนะคะ ได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่านะคะนะได้ติดต่อกับลูกค้าคนเก่าๆนั่นเองนะคะ Devil นะวันนี้มีความทะยานอยากจะทำไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ เรียกว่าอะไรที่ทำแล้วได้ตังค์อะไรที่ทำแล้วมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ คนวันพฤหัสนี่แบบพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้นะคะ แต่มี Devil นะคะ ถ้ามีในเรื่องของการลงทุนนะคะ ร่วมหุ้นกับใครนะคะ ก็ ดูให้ดีก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันเกิดขึ้นได้นะคะ หรือรวมถึงนะคะ ถ้า Devil ใครที่ทำกิจการเกี่ยวข้องในเรื่องของอาหารการกินนี่ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ จะมีลูกค้าเข้ามานะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยทำกับข้าวอร่อยนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่า คนวันพฤหัสเป็นคนที่ใจใหญ่นะ ใจใหญ่ใช้เงินเก่ง บางคนใช้เงินเกินตัวนะคะ แต่ก็เรียกว่าหาเงินได้นะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะ เรียกว่าวาจาเหมือนสาริกาลิ้นทองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าจะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ หรือใครบางคนอาจจะ ได้เงินมาแบบฟุกๆนะคะ ด้วยความเสน่หาของใครอีกคนหนึ่งก็ได้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคนวันพฤหัสนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีอยู่นะ ใครที่มีปัญหาการระหองระแหงง้องแง้งมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ รวมถึงคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะ หรือความรักครั้งเก่ามีโอกาสที่จะ return กลับมานะคะ มีดวงของการได้พบรักต่างวัยนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันพฤหัสต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะคะ รวมถึงกินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของท้องร่วงท้องเสียนะคะ การปวดท้องด้วยนะคะ มาดูนะจ๊ะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพฤหัสนะคะ Justice นะคะ จะทำอะไรก็ให้รอบคอบด้วยนะคะนะเรียกว่า Justice นะคะ จะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาการค้ำประกันนะคะ การเซ็นเอกสารสิ่งต่างๆ อ่านให้ดีดูให้รอบคอบด้วยนะคะนะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ Devil ก็เรียกว่าจะเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆนั่นเองนะการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงนะคะ ถามว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะ ถ้าเป็นตัวเลข จากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลข 6 มีเลข 1 แล้วก็เลข 5 นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรคนวันศุกร์3ไม้เท้า3ไม้เท้ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ การงานมีในเรื่องของการเดินทางไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่นะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการสื่อสารการออนไลน์นั่นเองนะคะอัศวินถ้วยนะคะ ได้เพื่อนที่ดีได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เรียกว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ6ไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ วันนี้เรียกว่าหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะนะ6ไม้เท้ามีดวงของการได้เดินทางนะคะ ไปในสถานที่หน่วยงานราชการนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนวันศุกร์นะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามา มีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าได้คู่รักได้คู่ครองที่ดีนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานนะคะ หรือว่าเป็นลูกค้าที่เราไปติดต่องานก็ได้ด้วยนะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพโดยภาพรวมคนเกิดวันศุกร์นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันศุกร์นะคะ10ไม้เท้าวันนี้ดูงานจะเยอะนะคะ คนวันศุกร์นะเป็นไพ่ไม้เท้าทั้งนั้นเลยนะคะ10ไม้เท้างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะแบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านเลยนะคะนะใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ เรียกว่าวันนี้ยอดออเดอร์ค่อนข้างจะปังเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข3นะคะ มีเลข0แล้วก็เลข6นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันศุกร์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรนะจ๊ะคนวันเสาร์ strength ต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะหญิงเหล็กนะคะนะ strength ก็เรียกว่าต้องควบคุมต้อง control ดูแลจัดการบริหารหลายสิ่งหลายอย่างด้วยตัวเองนั่นเองนะคะอัศวินเหรียญมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะการเล่นหุ้นนะคะเรียกว่าคนวันเสาร์เป็นคนที่ใจใหญ่ใจกว้างนะกล้าได้กล้าเสียนะคะพร้อมลุยนะคะ ราชินีเหรียญนะคะก็เรียกว่าคนวันเสาร์โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะวันนี้หรือใครบางคนมีดวงของการได้ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะการงานโดยภาพรวมยังดีอยู่นะคะมีความมั่นคงดีแต่งานหนักงานเหนื่อยนิดนึงนะวันนี้แต่ก็เรียกว่าไม่เกินความรู้ความสามารถของคนวันเสาร์นะคะ การเงินจะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคนะคะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะแต่อัศวินเหรียญกับราชินีเหรียญเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะคนวันเสาร์เข้ามาก้อนใหญ่ก็หมดไปก้อนใหญ่เหมือนกันนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนวันเสาร์ดวงมักจะข่มคู่ครองข่มคนรักนะคะความรักช่วงนี้มันดูห่างเหินหมางเมินกันนะคะไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะอาจจะด้วยสภาวะหน้าที่การงานนั่นเองนะคะหรือใครบางคนอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า single mom นะ บางคนเป็นสาวโสดนะคะนะสาวโสดหนุ่มโสดนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคนวันเสาร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนิ้วล็อกนะคะออฟฟิศซินโดรมด้วยนะมาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันเสาร์นะคะ7เหรียญ7เหรียญก็เรียกว่ากำลังมองในเรื่องของผลผลิตมองในเรื่องของรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะก็เรียกว่าคนวันเสาร์โดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการที่กำลังมองในเรื่องของการหารายได้เสริมนะคะการลงทุนบางสิ่งบางอย่างก็ดูสภาวะดูสถานการณ์เศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภมีนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข8นะคะมีเลข0นะคะแล้วก็เลข7นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะจ๊ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้ง7วันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ